เป็นไงลูกพ่อพามาที่นี่ น่าเล่นน่าเที่ยวไหมลูก
โอ้พ่อมันมีแต่พวกชิงช้าเด็กอ่ะหนูโตแล้วนะหนูอยากเล่นอะไรที่มันท้าทายอ่ะพ่อ
งั้นเอางี้ไหม เราไปเล่นซ่อนแอบกันไหมลูกงั้นพ่อจะนับหนึ่งถึงร้อยพวกหนูไปซ่อนนะ
ค่ะ
ไปเลยไป วู้ฮู้
เฮ้ยซ่อนตรงนี้มันง่ายไปนะไปตรงที่นั้นไหมเราไม่เคยไปอ่ะไม่กลัวหลงทางหรอไม่หรอกไปเถอะนะ นี่เรามาไกลแล้วนะ เฮ้ยไม่เห็นรู้จักเลยอ่ะที่นี่ที่ไหนเนี่ยแน่ใจเหรอว่าเธอจะไม่หลงทางอ่ะ
วู้ฮู้ วู้ฮู้ เป็นไงลูกพ่อพามาที่นี่ น่าเล่นน่าเที่ยวไหมลูก
โอ้พ่อมันมีแต่พวกชิงช้าเด็กอ่ะหนูโตแล้วนะหนูอยากเล่นอะไรที่มันท้าทายอ่ะพ่อ
งั้นเอางี้ไหม เราไปเล่นซ่อนแอบกันไหมลูก
อ่ะเอาค่ะ
แล้วใครจะเป็นคนหา
พ่อเลยค่ะ
พ่อเหรอ
ค่ะ
ได้งั้นพ่อจะนับหนึ่งถึงร้อยพวกหนูไปซ่อนนะ
ค่ะ
ไปเลยไป หนึ่งสองสามเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าหนึ่งร้อย <laughs> เสร็จฉันแน่ไอ้พวกเด็กๆ
เอาตรงนี้แหละตรงนี้แหละเฮ้ยซ่อนตรงนี้มันง่ายไปนะเราต้องไปหาซ่อนที่ลึกลับมากกว่านี้แล้วที่ไหนล่ะ ไปตรงที่นั้นไหมเราไม่เคยไปอ่ะไม่กลัวหลงทางหรอไม่หรอกไปเถอะนะ เฮ้ยนี่เรามาไกลแล้วนะ เฮ้ยไม่เห็นรู้จักเลยอ่ะที่นี่ที่ไหนเนี่ยแน่ใจเหรอว่าเธอจะไม่หลงทางอ่ะ เฮ้ยสวยแล้วสิมันกว้างเกินไปอ่ะเดินมามั่วเลยหลงทางเลยเนี่ย
เฮ้ยทำแบบนี้ได้ไงอ่ะบอกแล้วว่าห้ามเดินมา
เฮ้ยรีบกลับไปหาพ่อกันเถอะ พ่อ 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 พ่อ
จ้าเอ๋มาแล้วเด็กๆอยู่ไหนนะ <laughs> เด็กๆอยู่ไหนเอ่ยอยู่นั่นหรือเปล่า เฮ้ย สวยแล้วเนี่ย เริ่มค่ำแล้วอ่ะเด็กๆหายไปไหนกันเนี่ย ปิ่นมุกใบหยก เฮ้ย ปิ่นมุกใบหยก เฮ้ยเด็กๆเด็กๆ เด็กๆ
เฮ้ยที่นี่มันเริ่มคุ้นแล้วนะ
พ่ออยู่ไหนอะ
เดี๋ยวก็เจอ
เฮ้ยเด็กๆ
เฮ้ยนั่นไงคุณพ่อ
เฮ้ย พ่อขอโทษนะลูกพ่อจะไม่ปล่อยให้หนูเป็นที่ไหนไกลๆอีกแล้ว พ่อจะไม่เล่นซ่อนแอบแล้วลูก
หนูขอโทษนะพ่อที่หนูไปไกลอ่ะ พ่ออย่าทิ้งหนูนะ
ไม่ไม่ไม่พ่อไม่ทิ้งลูกแน่นอนไปไปกลับบ้านกันเถอะลูกไป ไป